สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง Tiger 02 Channel วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Roblox Map Strong Man Simulator ส่วนเพื่อนผมเหรอ คือมันเล่น map อื่นอยู่ เดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยเปิดไปดูแล้วกัน และตอนนี้เราก็เข้าสู่ 7,000 ตอนนี้มี strength เมื่อวันก่อน คือไปฟาร์มมาให้ได้100 ล้าน แม่งได้ 7,000แล้วลองไปล่ากันว่าโอ้โหกูยังไม่ไปเลย <laughs> อันนี้ฟูจิยังไม่ไปเลยอ่ะเออแม่งเป็นอะไรอ่ะแล้วไฮด้าเราก็ยังไม่ลองเลย เออลองดิว่ามันลากได้ยังแม่ง7,000แล้วนะมันต้องลากได้แล้วนะโอ้แหลกมันต้องลากได้แล้วเฮ้ยมึงลากได้สักทีดิเอออ้าวมึงดึงกูกลับอีกเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <coughs> เฮ้ยสำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> ไม่ได้เว้ยมันได้อยู่อ่ะ อ่ะเอาไว้ได้ออก โอ้พอไว้ได้ออกนี่โคตรลื่นเลย เออ แล้วก็ไปสุ่มได้ตัวเจ้า ไอ้นี่หมาไอ้ spider ในเกม Slendy Tubby ไม่ใช่ เออแล้วกูก็ต้องลากใหม่อีกโอ้ยก็กูยังไม่แข็งแกร่งพอไงก็เลยกูลากใหม่ เอ๊เนี่ย เออ ไปละ ลากไม่ค่อยไปเลยเมื่อกี้ อันนี้หนักกว่า <laughs> คือเกลียดตอนหุ่นยนต์มันล้มมากเลย แล้วมันจะพลิกกลับอะไรเงี้ยคือมันช้าไปช้ามางงเออมึงเดี๋ยวหาเวลาไปฟาร์มกันขอไปฟาร์มแป๊บนึงเด้อไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จเลย เออวันนี้ผมลืมบอกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราจะข้ามไปตอน rebirth เลย ไม่ได้พูดผิดคือ วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปแบบแค่มาล่าของแล้วก็จบไม่ใช่ คือกูจะตัดจนกว่าแม่งจะหมื่นอ่ะพอหมื่นอ่ะจะ rebirth เพราะว่าเหมือนที่กล่าวไว้เมื่อเดือนที่แล้วที่บอกว่าไปดูช่อง Thanks for Watching มาแล้วก็ที่เขาบอกว่ามันจะมี rebirth ตอน 10,000อ่ะเออนั่นแหละก็เลยวันนี้เราจะทำให้เอ้ยเดี๋ยวปิดเสียงเพลงดิวันนี้เราจะทำให้ที่ปิดเสียงเพลงไม่ใช่กลัวอะไรหรอกกลัวติดลิขสิทธิ์นี่แหละ แล้วก็วันนี้เราจะทำให้จนถึง10,000อ่ะแล้วก็จะ rebirth นั่นแหละนั้นขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน bye โอเค วันนี้เราก็เดินทางมาถึง80,000 strength กันแล้ว87,000 strength ดูข้างบน แล้วเราก็ได้เพื่อนคนนึงมาด้วย เป็นคนต่างชาติ ดูเหมือนว่าตรงนี้เขาจะเอาตู้อะไรออกไปเนี่ย งง แล้วก็นี่ก็เหมือนเดิมตู้อันนี้ก็คือแชทที่เราคุยกันเมื่อกี้ ช่างมันแล้วกัน ตัวเล็กกว่ากุ้ย โอ้ย กดแค่2ตัวเอง ไปเราจะ ให้ถึง100 ล้าน ไม่ใช่ดิ อันนี้มัน80,000อัน1 ล้าน1 ล้าน เดี๋ยวมันถูกปะวะ ไม่ใช่ดิ อันนี้มัน80 ล้านใช่ไหม80 ล้านน่าจะ80 ล้าน หรือเปล่าวะงง แน่ใจว่าน่าจะ80 ล้านนั่นแหละ เพราะว่าถ้าหมื่นมันต้องเป็นตัวเคไม่ใช่เหรอ ไม่ตัวเคมันหรือเปล่า ตัวเคมันพันไม่ใช่เหรอ โอ้งงไอ้ช่างมันแล้วกัน ไป90,000แล้ว เอ้ย90 ล้านแล้ว90 ล้าน แล้วก็ โอ้โห เพื่อนรัวๆ แล้วดูเพื่อนสิออกกำลังกาย เอาหมดแล้วเหรอแล้วไม่กระโดดออกอ่ะ เห็นไม่ออกกำลังกาย เอ้ยเดี๋ยวถูกแล้วถูกแล้ว ยังอยู่ไหมยังอยู่ เป็นน้ำมูกนิดหน่อยยังมันแล้วกัน น้ำมา97 ล้านแล้ว ต่อไป จะก็สเปนแน่นอน ว้าดึงไปอีกแล้ว98แล้วก็99เนี่ย แล้วก็1 ล้าน1 ล้านไม่ใช่ดิ อะไร1,000 ล้านพอดีใช่ไหม10 ล้านแล้วก็100 ล้าน100 ล้าน100 ล้านบาทแล้วไปถึงเวลาที่เราต้อง มาออกกำลังกายเงียบ ไป เวิบบ๊ายบาย โอเค energy ก็หมดสักทีโอ้โห ออกกำลังกายมาได้ strength มา8,000ไม่ใช่ strength ก็เรียกว่าอะไรออกกำลังกายมา8,000 8,000ไหนลองทดสอบ
ขอโทษขอโทษโหลดหาลีกอยู่ใช่ไหม
โอ้ เยี่ยม คล้ายๆเก่า แต่เร็วกว่านิดนึง จะมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหเร็วกว่านิดนึง What the fuck? ลองออกกำลังกายสักนิดหน่อย อันนี้คูณ4แล้ว เจ็บ ไม่เพิ่มเลย จึ๊งจึ๊งจึ๊ง แล้วก็ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านของดีเจต่อไปก็จะเป็นไอ้แคนดี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อะไรว่าจำไม่ได้ เป็นแคนดี้แล้วก็ ไอ้ดวงดาวก่อนหรือเปล่าหรือแคนดี้เลยจำไม่ได้
เวลานั่งที่หนึ่งอ่านหนังสือดังๆให้ย่าฟังอยู่นี่อ่านแบบนี้ไหม
โอเค นั้นก็ไปฟาร์มกันต่อ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอ2เกมแล้วกันอยากให้คลิปมันนานๆหน่อย เพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้มเลย โอเค เกมนี้ก็จบลงไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลย ฟวบ โอเค แล้วแบบต่อไปที่เราจะเล่นก็คือแมปอาร์เซนอล มาดิ มาดิ เอาเหี้ย เอาทีมสีแดงก็ได้ เอ้ย เออ อ่ะ เอาทีมสีเขียวก็ได้แหม
Do this quickly, all right?
ไปโดน เว้ย โอ้ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันแหลก แตกไปซะ โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้โห มันก็แบบนี้แหละ คนมันเยอะ อยู่ไหน เอ้ย โอ้ย ดูกัน โอ้โห ไอตัวนี้นี่ อ๋อ ไอนี่มึง ซุ่มยิงใช่ไหม ซุ่มยิง แมวซุ่มยิง โอ้โหย มันรู้ทัน รู้ทัน โอ้ ปืนไม่ค่อยชอบเลย โอ้ ปืนไม่ค่อยชอบเลย เดี๋ยวข้ามไปแบบต่อไปเลยดีกว่า โอเค มาแบบต่อไปละ แบบไอ้นี่อีกแล้วเหรอ สีน้ำเงิน เอาสี แดง
Do this quickly, all right?
โอ้ย นี่มันยังไม่ได้ โอ้ย อะไรนะ เอ้ย มันโปรหรือไงวะเนี่ย มันโปรเหรอไง มันโปรเหรอวะ อ๋อ นี่เนี่ย โอ้ยไม่โดน แหมมึงเอ้ยมันโดนแค่50โอ้ย ไอ้นี่มันจะโหดอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้มึงแป๊บเดียวฆ่าได้โอ้โหมึงโอ้โห โคตรเร็ว เปลี่ยนแมปดีกว่า เปลี่ยนแมปดีกว่าอย่างเงี้ยโอ้โปรชัดๆ โปรชัดๆเลย ไหนว่าแบบไหนที่มันเล่นเนี่ย โอเคไม่ใช่แบบนี้ก็เล่นแบบนี้แหละ อันนี้คนเยอะดี รอก่อน โอเคมาแล้ว เอาเดี๋ยว กูเข้ามามันก็ไอ้นี่เหรอพกต่อพกมา พกชอบ เพิ่งเกิดมาแม่ก็จบเกมพอดีโอ้โห ยิงกันเร็วเหลือเกิน
Do this quickly, all right?
มาพกต่อพก แตกตัว หนึ่งนี่แน่โอ้
That's how you. Hey, you got him.
เฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งโคตรเท่เลย โอ้ยแม่งไม่โดนไม่โดน เอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้นี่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 ไม่โดนไม่โดน นี่มันหนีก่อน โอ้กูก็ว่าอยู่มันแมงแมง แม่งอยู่หลังกูนี่เองแหมมึงเยอะ เออนี่แน่มันกระโดดมันก็ตายอยู่เลยแหละ โอ้ยแบบนี้โคตรง่ายโอ้ยปืนนี้ชอบปืนนี้ชอบ ทำไมมันยิงให้กูอัตโนมัติเนี่ย ผมยังไม่ได้กดยิงเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ยิงให้กูอัตโนมัติ What the fuck ปืนอะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ปืนนี้ไม่เคยยิงอัตโนมัติเลยนะเนี่ย ใช้มาเป็นร้อยร้อยพันปี
Hey, you got him.
ใช้มาเป็นร้อยร้อยพันปีแม่งไม่เคยยิงอัตโนมัติ บ้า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  เอ้ยยี่ตกแล้วระดับ3มาแล้ว แหมเพราะมึงเลยนะ เอ้ยมึงแหลกว่ะ เพื่อแตกไปซะ โอ้ยมึงแหลกว่ะ เออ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 แตกอ้
Wow,
อ
you blew his brains out. Nice.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไม่โดนเลยไม่โโดนไม่โดนมันต้องโดนมันสิ กูเอามึงนี่แหละ
Why'd you let that happen?
โอ้โหมึงตกยาวเลยตอนนี้อันดับ5มึง ที่อันดับ1อันนี้อันดับ5แล้ว นี่ไหน มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูมึงยิงกูเอ้ยไปโดน ไม่เป็นไรตกไปก็ดี เกลียดแล้ว แหมมึงเต้นโชว์กูเต้นได้ไหม เอา AK ต่อ AK ป่ะง่ายดิ ปืน AK มันรัวมันง่าย พบจริงๆมันก็ง่ายอะแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย มึงเล่นอะไรนะ ได้เงินมา120 บาทโอ้เลเวล32แล้วว้าว
All right, the time's come.
นี่มัน shotgun ไม่เหรอ
Don't let me down.
ไอแบบนี้โคตรชอบเลย นี่มันจะกระโดดมาทำไมมันก็ตายเลยครับ จะขึ้นทำไมมันก็มาดูฝั่งนี้ โหเต็มเลยโอ้ยเกิดยิงหัว เมื่อกี้ยังดับหนึ่งอยู่ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันโหดถึงขนาดแม่งยิงกันข้างบน ทำไมมึงไม่ยิงกันข้างล่าง เฮ้ย โหจะโดนอยู่แล้ว ข้างบนแม่งสกัดไว้โอ้แม่เอ้ยจะโดนอยู่แล้วเว้ย เอ้ยไม่โดนเลยได้ไงวะเนี่ย ฆ่าได้แค่สองตัว ไม่โดนเลยว่ะ มันแหลกยังไงมันก็แหลกอย่างนั้นเลย นี่นะ สมน้ำหน้ามึง มันเป็นไปไม่ได้ อันดับอะไรเลยเนี่ย มีอันดับไหนเนี่ย โอ้น่าจะตกไปแล้วแหละ เฮ้ยมึงโดนได้ไงวะน่ะหันโคตรเร็วแล้วอยู่ดีๆมันก็โดน โอ้โหนี่ขนาดกูยิงหัวนะเนี่ย AK ต่อ AK ไม่ค่อยได้ อะไรเนี่ย ไอ้คิวปาถังขยะนี่นะปาถังขยะโอ้โหใส่หัวเลยเนี่ย ถังขยะโคตรโหด ปาใส่หัวกันเลยหรือไงเนี่ย เอ้าได้เฉย แตกโดน
That's how you do it.
หัว เฮ้ยมันอย่า นี่สมน้ำ
That's how you do it.
หน้ามัน ไม่โดนไม่โดนโอเคข้างบนตายไปแล้ว เฮ้ยแหมมึงปืนกูไม่ดีเลยแม่งยิงครั้งเดียวที่กูต้องใครมันปาถังขยะมาหน้าเนี่ยเฮ้ย เออปืนนี้แรงนะแต่ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยสักหนึ่งนัด เฮ้ย ยิงสักทีดิเฮ้ยโอ้ไม่โดนอีก โอ้โหฆ่าได้แค่5ตัว เออโอ้เกือบโดนแล้ว ไหวพริบไม่ค่อยมีนี่นะเฮ้ยไม่โดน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  อ้าว ไม่โดน ไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ ตายตายตาย เพื่อนแม่งโดนกันทุกนัด ไปไหนจ๊ะ จะไปไหน เอ้ยไม่น่ายิงเลย ไม่น่ายิงเลย จะหาที่ลงตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตีแน่ มาดิมาดิมาดิไอคนป่า แต่
Time's up.
รัวๆเลยเมื่อกี้ โอ้ เอาแบบนี้เลยแบบชอบ ใครมันเย่แถวนี้วะเนี่ย ฝั่งสีขาวก็ ขาวอดีฝั่งสี
All right, you know what to do.
ฟ้า ปืนอะไรอยู่เนี่ย ปืนอะไรอยู่เนี่ย ปืนอะไรเนี่ยทำไมมันกากกระจอกอย่างงี้ มันเกี่ยวกับปืนมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับกูหรอกก็กูจะหลบดีหรือหลบ
Wow, you blew his brains out.
เอ้ยแต่ปืนนี่แรงนะ
Nice.
เออแม่งเออ เดี๋ยวแล้ว ฆ่าได้แค่2ตัวเพื่อนกูฆ่าได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ย นี่เลยมึงเอาลูกโป่งน้ำดีกว่า
Nice headshot.
ว้า ตอนนี้กูฆ่าได้4แล้ว เฮ้ยใครมันยิงวะเนี่ย โอ้โหมึง ไม่ให้กูฆ่าเลยนะไอคนที่ใช้ลูกโป่ง แตกไปซะ
Wow, you blew his brains out.
ปาไม่โดนเลยนะมึงเนี่ย
Nice.
กระโดดลงมาซะเออกระโดดลงก็ตาย ปืนอะไรกันเนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้ยไม่โดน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 เลย ไม่โดนเลยสักนัด โหมันตายทีสองตัว
Good shot.
เลยเหรอ
You got his head.
โอ้โหโดนหัวเต็มเต็มเมื่อกี้
Nice headshot.
อ้าว ฆ่าได้แปดแล้ว เอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอย่าดิเนี่ย หัวแตกตาย ตีเลย โหปืนอะไรเนี่ย โอ้ ตาย เฮ้ย เฮ้ย เยอะมาก นี่มันกะจะไม่มีทีมให้กูยิงเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เออ หน้ากู ไม่นะตกเลย เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ไม่โดนเลยโอ้อะ มันยิงได้ทุกตัวเหมือนตะลุมบอล
Good shot.
โอ้
You got his head.
หน้าถลายกับพื้น คิมิโนโตะตาย
Why'd you let that happen?
พอเสร็จแม่งมาเต้นกันเต็มเลย
Can we pretend that airplane in the night sky like shooting stars?
ด่านต่อไปรอบสุดท้ายละ
All right, the time's come.
สีแดง มั่งดิ
Don't let me down.
เฮ้อโหมาก็เจอเลย เออ นี่ขนาดคนเก่าเขากูยังยิงไม่ค่อยได้สักตัวเลย เออมันแหลกๆวะ เอ้าทำไมฆ่าได้สองตัวกูยังยิงไม่ได้สักตัวเลย แตกไปซะ เฮ้ย แตกไปโอ้
Hey, you got
โอ้โหมึงหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล โหเพื่อนโดนลุม นี่แน่ โอ้อะอะไรเนี่ย อืม เออ
Good shot.
รัวรัว รัว
You got his head.
รัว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  ว้า อันดับ3โอ้ยหน้าทีมเลย ไอหญิงน้ำดับ7ว่ะชิบหายแล้ว ตาย เออตกเลย ตกอันดับ4เลย เออปืนทำไมไม่ได้เออ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอไปเต้นกับพวกมันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย